สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีทักทายวันแรงงานของฝั่งอเมริกานะคะ Labor Day นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะวันแรงงานเขาจะตรงกับ เดือนกันยานะคะวันที่สอง แล้วก็ก็จะหยุดยาวนะคะประมาณสามวันนะคะ ปีนี้นะคะเราก็ จะไปเที่ยวกันนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ Laketahoe นะคะ นั่นก็คือเหมือนทะเลสาบที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ เราก็เลย จะต้องเดินทางกันแต่เช้ามืดเลยนะคะ เช้าตรู่เลย ออกประมาณตีห้าครึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาสว่าง ข้างทางแบบนี้นะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศนะคะ เช้าๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แถวนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็น เป็นสถานที่ที่มีเลคนะคะ หรือไม่ก็ทะเลสาบนั่นเองนะคะ เยอะมากๆนะคะ แถวนี้นะคะ แล้วก็มีความสูงถึง ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน กว่าฟีตนะคะ ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ แถวนี้เขาก็จะมีอาชีพนี่เลยค่ะ ปศุสัตว์นะคะ หรือเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกพืชไร่ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าฝั่งทางนี้อากาศก็จะดีทุกปีนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศทุ่งกว้างนะคะ เลี้ยงวัวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นวัวกินเนื้อนะคะ ทานเนื้อนะคะ เป็นวัวสีดำหมดเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ บรรยากาศที่จะไป Lake Tahoe นะคะ นี่ค่ะ อยู่ถัดไปจากภูเขานี้นะคะวันหยุดแบบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีรถนะคะ แต่ว่า เอ่อเราหาที่จอดรถกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ที่จอดรถหาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย พามาชมแค่บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะค่อยๆเอ่อหมายถึงว่าออกแต่เช้าตรู่เลยนะคะ จะดูซิว่ามีเอ่อที่จอดรถหรือเปล่านะคะ วันนี้มาสายหน่อยก็เลยแค่เอาบรรยากาศ ข้างทางมาฝากนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศ ของทะเลสาบนะคะ สวยมากน้ำใสมากจริงๆเลยนะคะ ก็เลยบ่ายโมงแล้วก็เลยมาหาอะไรทานกันก่อนนะคะ นี่ค่ะปิ้งย่างเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันสามวันนะคะที่นี่นะคะ โอเค ทานข้าวเสร็จแล้วก็บ่ายสามแล้วนะคะ ขอเข้าที่พักก่อนแล้วกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในเมืองนะคะเพื่อนๆ ชื่อเมืองคาสันนะคะออยู่ถัดลงมาจาก lake นะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตรง lake นั้นราคาแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงวันหยุดยาวคนเต็มเลยนะคะ เราก็จะต้องอหาที่พักใกล้ๆนะคะ ข้างล่างนี้ไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็ สะดวกสบายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มีห้างมีร้านค้านะคะ ร้านอาหารนะคะ มีครบถ้วนนะคะ แถวนี้นะคะ ดูเมืองเขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ดูมีครบครันนะคะ นี่ค่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเช็คอินที่พักก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อนะคะ ไปเที่ยว lake แต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย